เรามาดูเมนูกันฮะว่าเมนูเขามีอะไรบ้าง เมนูแนะนำช่วงกาลเวลาครับผมโอโทโร่ครับ อ้าว กดปุ๊บสั่งเลย <laughs> ครับผม อ่า อ๋อโอเคครับ แล้วก็เป็น พอเรากดต่อไปฮะมันก็จะขึ้นรัวๆเลยครับผมว่ามีอะไรบ้าง มากุโร โอโทโร่ ของมารุโกะ ก็ในร้านก็คนญี่ปุ่นเยอะพอสมควรนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราดูต่อครับว่ามีอะไรโอโทโร่คัดเลือกพิเศษ มารุมากุโร่สามอย่าง อ่าเดี๋ยวผมลองสั่งดูครับ แซลมอนกับหัวหอม แซลมอนนะฮะ ปลาแซลมอน อ๋อ ได้สองชิ้นเหรอฮะ ชีส ซอสเบส อ่า ลองสักหน่อยฮะ แล้วก็คัดพิเศษ ผมลองเมนูที่ผมลองนะ ปลาฮามาจิ ย่างงา ปลาอาจิโรยต้นหอม เอ็นกาวะ เอ็นกาวะย่างนะฮะ กุ้งครับผม กุ้งหวาน โอ้ มีกุ้งย่าง มีกุ้งอะโวคาโดด้วยฮะ แล้วก็มี ปลาโกะสด อืม สดจริงนะ
มาถึงแล้วเก้าโมง เปิดจะเข้าแบบ เดี๋ยวมันเอาแผงกั้นจะไม่ให้เข้าไปแล้ว
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นวาซาบิครับผม วาซาบิหน่อย อ๋อ ครับ
มันยกแขนกั้น
หอยคาอาไก่ อ่ะ ผมลอง อ่ะ ลองดู ปลาหมึกกล้วย คานาโกะคาพิเศษ อ่า เดี๋ยวผมลองดู อ่ะ
มาข้างหน้าให้
อ๋อ ขังได้แค่ทีละสี่จานนะครับผม อืม ขนม หมูชาชู สเต็กไก่ ไข่หวาน มากุโระ อ๋อ โอ้มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะฮะ มีนัตโตะด้วย <laughs> ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะในไทย
จองนะเขาไม่ส่งมาให้เลย น้ำชาเขียว
อ๋อมีราเมงด้วยฮะอืม สลัด
โทษนะคะ
ครับผม
จะเป็นการให้พนักงานตอนลูกค้าเรียกเช็คบิลนะคะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับแล้ว
มีใบการ์ดจ่ายเงินด้วยครับผม เราดูต่อฮะนี่เราจะดูหมดทั้งเมนูร้านนะฮะ มอสซาเรลล่าชีสเทมปุระ อ๋อมีไข่ตุ๋น จานเด็ดวาซาบิเกลือ นะฮะแล้วก็มี อ๋อมายองเนสเทมปุระอูน้ำจิ้มเยอะมากเลยฮะไอติมก็มีเยอะมันเชื่อมญี่ปุ่นก็มี คาราบิโมจิอ่าอันนี้โอ้ยน่าสนใจหลายอย่างนะ มีแต่น่าทานทั้งนั้นครับผมขนมหวานก็น่าทาน อ๋อน้ำดื่มครับมีน้ำ บาร์เครื่องดื่ม refill กาแฟนะฮะ มีเหล้าก็มีครับผม โอเคครับเมนูหมดแล้ว
อะไรย่าง
เราจะดูบรรยากาศไปครับ
แซลมอนชีสเนี่ย
โอเคครับตามนี้ครับผมบ๊ายบาย